ตอนแรกที่ผมเริ่มลงทุนนะครับเราก็ไม่เชื่อมันเราเริ่มศึกษาเริ่มทำการบ้านเริ่มวิจัยเรื่องอะไรต่างๆนะครับทำให้เราแบบเชื่อมั่นเลยว่าเทคโนโลยีบล็อกเชนสามารถมาเปลี่ยนแปลงสังคมโลกได้เด็กอายุประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบ นะครับมากกว่าครึ่งหนึ่งบอกว่าเขาสนใจลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัลมากกว่าหลักทรัพย์หรือหุ้นหรือพันธบัตรหรือกองทุนด้วยซ้ำเดี๋ยวนี้เขาไม่อยากซื้อทองซื้อเพชรซื้อนู่นนี่นะเขาอยากมี
อืม อืม
NFT มากกว่า
ใช่ครับ
ฮะมันเป็น social status symbol คือ
เออ
มันสามารถจะโชว์ในสังคมได้ว่าเขาเป็นเจ้าของ
ครับ
NFT อะไรพวกนี้ต่างๆการลงทุนทุกสิ่งทุกอย่างครับมีความเสี่ยงหมดต้องศึกษานะครับเพื่อสร้างความรู้คลังข้อมูลนะครับที่ที่มีให้มากขึ้นและพอเริ่มมีความมั่นใจในตรงนี้มากขึ้นก็สามารถลงทุนได้มากขึ้นได้
อืม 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 อืม
ถ้าคุณคิดว่าจะลงทุนแล้วอาทิตย์หน้าเนี่ยรวยเนี่ยคุณไม่ได้ลงทุนแล้วคุณเก็งกำไรคุณพนันมากกว่า
ครับ
ไปซื้อหวยเถอะยังไงเทคโนโลยีบล็อกเชนเนี่ยมาแน่นอน
อืม ครับ
จะมาในรูปแบบตัว centralized blockchain แบบ ซีบี
อืม
ดี ซี แล้วก็ตามหรือว่า
อืม
เป็น bitcoin หรือไม่อันนี้เราก็ไม่รู้แต่ผมว่าสองโลกนี้ยังไงก็จะมี
เออ อืม
โลกของ centralized และโลกของ
ครับ
decentralized
อืม
นะครับมันก็จะเติบโตไปด้วยกันผมว่าตลาด Metaverse ครับน่าจะมาภายใน สามถึงห้า ปีข้างหน้า
อืม
เราเริ่มเห็นฮาร์ดแวร์ที่ดีขึ้นแต่ก่อนที่ Metaverse จะมาเนี่ย NFT เนี่ยมาแน่ๆและมาแล้วถ้าคนไทยอยากจะทำ
อืม
นะครับมันมีอยู่ สองสาม อย่างที่ต้องต้องคิดดูอยู่นะครับ
คุณกำลังอยู่กับผมนะครับโจอี้ชัยยุทธนะครับและเรามีแขกรับเชิญนั่นก็คือดรเอกลาภยิ้มวิไลนะครับหรือว่าคุณแบงค์ ซี อี โอ of Zipmex Thailand ครับสวัสดีครับพี่แบงค์
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ย้อนกลับไปในปี สองพันสิบหก ที่คุณแบงค์เริ่มที่จะทำ Zipmex อะครับผมเชื่อว่าในตอนนั้นหลายคนน่าจะยังความเข้าใจเรื่องของสินทรัพย์ดิจิทัลมันน้อยมากอะไรเป็นสิ่งที่ทำให้เราเชื่อมั่นว่ามันจะต้องเกิดขึ้นมาในอนาคต
คือตอนแรกที่ผมเริ่มลงทุนนะครับคือก่อนเริ่มลงทุนเนี่ยเราก็ดูเราก็ไม่เชื่อมันนะครับแต่พอเราเริ่มลงทุนเนี่ยเราเริ่มใส่ใจกับมันเราเริ่มศึกษาเริ่มทำการบ้านเริ่มวิจัยเรื่องอะไรต่างๆนะครับทำให้ผมสนใจมากขึ้นเยอะเลยและทำให้เราแบบเชื่อมั่นเลยว่าโอเคเทคโนโลยีบล็อกเชนนะครับคือสามารถมาเปลี่ยนแปลงสังคมโลกได้นะครับและ bitcoin เนี่ยมีคุณสมบัติคุณประโยชน์อย่างไรบ้างคือเราก็
อืม ครับ
believe มากขึ้นจริงๆแล้วใครๆก็ตามที่ไปศึกษาเรื่องของบล็อกเชนและ
อืม
Cryptocurrency เนี่ยครับเขาก็จะ believe มากขึ้น
อืม
นะครับเขาก็มันมีหลายอย่างที่เสน่ห์ของเทคโนโลยีตรงนี้ครับที่ทำให้หลายคนคิดว่ามันมาสามารถมาเปลี่ยนระบบการเงินแบบแบบดั้งเดิมของโลกได้นะครับซึ่งมันทำให้ผม believe มากขึ้นนะครับ
อืม
และเราก็รู้ว่าเหตุผลที่ บริษัทใหญ่ๆ สถาบันการเงินนักลงทุนที่เป็น High Net Worth เนี่ยยังไม่ได้เข้ามาลงทุน เพราะว่ายังไม่มีกฎหมายกฎระเบียบกฎเกณฑ์กติกาโครงสร้างก็ยังไม่ชัดเจน
อืม
ไม่มีอะไรเป็นรูปธรรมตอนนั้น
ครับ
แต่ช่วงปี สองพันสิบหก สองพันสิบเจ็ด มันมันเริ่มมีแล้วนะครับเริ่มมี
อืม
framework ทางด้านกฎหมาย ทั่วโลกก็เริ่มมีกฎหมายขึ้นมา มีโครงสร้างขึ้นมาผู้รับฝากสินทรัพย์ดิจิทัล มีเรื่องประกันเข้ามามากขึ้น ก็เลยคิดว่า Ecosystem นี้หรือระบบนิเวศนะครับ
อืม
จะมีความมั่นคงมากขึ้น มีรูปธรรมมากขึ้นนะครับ
อืม
และผมก็คิดว่าพอมีกฎหมายกฎเกณฑ์กติกา มีโครงสร้างตรงนี้เงินมันไหลเข้ามาตรงนี้แน่นอน
ครับ
เราก็เลยคิดว่าตอนนั้นนะครับปี
อืม
สองพันสิบหก คิดว่ามันจะเกิดขึ้นแน่ๆ
อืม
ซึ่งมันก็เกิดขึ้นจริง แล้วเราก็เริ่มเห็นว่า Tesla
อืม
Twitter
อืม
นะครับ MicroStrategy มาลงทุนนะครับกองทุนใหญ่ก็ก็มาลงทุนจริงๆเพราะมีกฎหมายกฎเกณฑ์กติกาและมีโครงสร้างครับ
ครับ อืม ให้คุณแบงค์คาดการณ์ Cryptocurrency ดีกว่าครับ อย่างที่บอกไปว่ามันเกิดความผันผวนเกิดขึ้นอย่างมากเลย ตั้งแต่เราเห็น โห มูลค่าเท่านี้จนมันขึ้นไปสูงมาก แล้วตอนนี้มันก็ค่อยๆลงมา อนาคตมันจะเป็นยังไงครับ
ไม่อะไรที่มันขึ้นตลอดเนี่ยครับมันไม่มีอะไรที่มันขึ้นตลอดหรอกครับ
อืม อืม
ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะมีวัฏจักรของเขา
ครับ
นะครับทั้งทองทั้ง ที่ดินทุกสิ่งทุกอย่างครับคือทุก asset ในโลกนี้
มันเหมือนเป็น circle ของเขา
มันเป็น cycle มันคือ
อืม
business cycle นะครับซึ่งก็เกิดขึ้นในตลาดสินทรัพย์ดิจิทัลเหมือนกันพอมันมี
อืม
over demand
ครับ
นะครับในที่สุดมันก็ต้องมีคนที่ sell off นะครับแล้วก็จะเกิดการพักฐานตอนนี้
อืม
Bitcoin เนี่ยครับตลาดเนี่ยครับหล่นมาประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอ้ยประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากจุดสูงสุดแล้ว
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าลงเริ่มลงทุนตอนนี้นะครับมันก็ไม่ได้แย่เท่ากับลงทุนเมื่อตอน
อืม ใช่ๆๆๆอืม
ปีที่แล้วนะฮะ นี่ก็คือว่าก็ต้องเริ่ม ดี ซี เอนะครับแต่ต้องติดตามข่าวนะครับ
อืม อืม
เหมือนกันว่าโอเคจะมี Bitcoin อี ที เอฟ ไหมกองทุนในอเมริกาอยากจะเข้ามาลงทุนอะไรต่างๆบังเอิญช่วงนี้เป็นสถานการณ์โลกที่ไม่ค่อยดีนะครับ
อืม ครับ
เงินเฟ้อทั่วโลกอเมริกาเงินเฟ้อ
อืม
แปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อืม
มี conflict ความขัดแย้งระหว่างรัสเซียยูเครนอะไรต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ใช่แค่สินทรัพย์ดิจิทัลอย่างเดียวหุ้น tech ก็ก็ลดลง
อืม
ช่วงนี้ Facebook นี่คือ Market Cap หนักเลย Tesla ก็ลดลงมา
หนักเลย <chuckles>
Google คือ Alphabet นะครับก็ drop กำลัง drop อยู่นะครับมันเป็นช่วงเวลาที่เป็นการพักฐานเพราะว่าเป็นการมีการอัดฉีดเงินมาเยอะมากสองปีที่ผ่านมา
อืม อืม ครับ
จาก คิว อี
อืม
นะครับทางทางเฟดที่อเมริกาผลิตเงินเยอะมากที่ประเทศไทยก็ก็มีมีการกู้
อืม
ยืมอะไรกันเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีการที่ reset บางส่วนนิดนึง
อืม
แต่ตอนที่ reset เนี่ยครับเป็นโอกาส
อ๋อ ช้อนเลย <laughs> ครับ
คือมันมันเป็นโอกาสที่ต้องพิจารณาว่า
อืม
โอเค ตอนนี้ ทางตลาดเนี่ยมันมีการพักฐานอยู่ แต่เศรษฐกิจทั่วโลกก็ต้องเติบโตนะครับโควิดตอนนี้ก็เริ่มเริ่มจางหายไปแล้ว
อืม อืม
จริงๆเกือบทุกคนก็เกือบเกือบติดมาหมดแล้วนะครับมันก็จะเริ่มเป็นเหมือนไข้หวัดใหญ่
ครับ อ้อ
อะไรมากขึ้นนะครับ เศรษฐกิจก็จะเริ่มกลับมานะครับ พอเศรษฐกิจเริ่มกลับมาขึ้นต่างๆนะครับ
อืม
มันก็เริ่มมี fund flow มากขึ้น
อืม
เงินพอเงินเฟ้อเริ่มลดลงนะครับเฟดเขาก็ลดดอกเบี้ย พอลดดอกเบี้ยคนก็ไม่ฝากเงินพันพันธไม่ซื้อพันธบัตรไม่ซื้อกองทุนไม่ซื้อบอนด์แล้วก็
อืม อ้อ
โอเค เพราะผลตอบแทนต่ำลง
ครับ
ซื้อหุ้นซื้อคริปโตดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยฮะเงินมันก็จะเริ่มย้ายกลับมานะครับ
อ๋อ อืม
เพราะฉะนั้นจะซื้อตอนไหนจะซื้อตอนที่เงินย้ายกลับมา หรือว่าจะลงทุนตอนที่เงินมันยัง
อืม
มันยังพักฐานอยู่มันยังนิ่งอยู่นะครับ
ครับ อืมทีนี้เรามาพูดเรื่องเอ่อความรู้ความเข้าใจกันบ้างครับ บางคนอาจจะมองว่าการซื้อขายแลกเปลี่ยนสินทรัพย์ดิจิทัลเนี่ยมันอาจจะยังใหม่ แล้วมันก็เกิดเอ่อมิจฉาชีพเกิดขึ้น เกิดที่เราเคยได้ยินอย่าง rug pull เกิดขึ้น เหตุการณ์เอ่อ Squid Game ที่มีคนหลอกให้ทุกคนมาลงทุนอยู่ๆแล้วก็ ดูดเงินหายไปหมดเลย โปรเจกต์นี้ไม่เคยเกิดขึ้นแบบนี้เนี่ยในฐานะที่ Zipmex เป็นผู้ให้บริการแพลตฟอร์ม เรามีวิธีที่จะให้ความรู้ความเข้าใจกับผู้ใช้บริการของเรายังไงบ้างครับ
Zipmex เราเป็นแพลตฟอร์มที่ได้รับใบอนุญาตจากกระทรวงการคลังครับ เราถูกกำกับดูแลโดยสำนักงานกลตนะครับ เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำทุกทุก Product ทุกเหรียญที่เรา list มา เราต้องตรวจสอบเราต้องพิจารณาแล้ว
อืม
เรามีอุปกรณ์ที่ตรวจดูว่ามีใครผลักดันราคาหรือเปล่า มีใครพยายาม
อืมว่ามันเกินไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะ
ถูกต้องครับเราเราเช็คเราดูตลอดเรามีข้อมูลตลอดนะครับ
ครับ
แล้วเราก็รายงานกลตด้วยนะครับ
อืม ครับ
เพราะเพราะฉะนั้นตัว Zipmex Platform ใน Ecosystem ที่มีอยู่เนี่ยปลอดภัยไม่มีปัญหา
อืม
ถ้ามันมีความผันผวนเกิดขึ้นมันเป็นเพราะตลาดมันมันไม่ได้เป็นเป็นเป็นเพราะตัวตัวเหรียญตัว asset หรือตัวบริษัทนะครับที่ที่ทำให้เกิดความผันผวนตรงนี้เกิดขึ้น
อืม เหมือนประมาณว่าเราสามารถวางใจได้เนื่องจากว่า Zipmex เนี่ยมีการตรวจสอบเหรียญที่นำมาเทรดในแพลตฟอร์มตัวนี้แล้ว
ถูกต้องครับแล้วเราก็มีเรื่องของ
อืม
security เรื่องอะไรดูแล มิจฉาชีพที่เกิดขึ้นใน Zipmex ก็คือว่ามีคนพยายามไปหลอกลูกค้าว่าเอ๊ะมาลงทุนอะไรเงี้ยแล้วก็ส่งลิงก์ไปซึ่งไม่ใช่ลิงก์ของ Zipmex ครับนักลูกค้าก็หรือว่านักลงทุนที่สนใจก็ไปเปิดฝากเงินแล้วก็
อืม อืม ไปขโมย private key เกิดขึ้นอืม
ไปขโมยขโมยแบบคือมันไม่ใช่ไม่ได้เกี่ยว ไม่ได้อยู่ในบ้านของ Zipmex เลยมีคนพยายามอ้างว่าเป็น Zipmex นะครับ
อืม ครับ
ก็ถูกพวกโจรมิจฉาชีพหลอกลวงนะครับ
อืม
ก็ ฉ้อโกงไปนะครับก็คือถูกขโมยเงินไปนะขโมยเงินลูกค้าไปนะครับ
ครับ อืม
ในกรณีของเรื่องพวก rug pull เรื่องต่างๆ เกิดขึ้นในโลกของ decentralized
อืม
นะครับ decentralized ครับไม่มีใครควบคุม นะครับมันคือคุณไม่ได้เปิดบัญชีกับใครคุณมีแค่
อืม
wallet และคุณก็ลิงก์ไปเลย พอจะเกิดปัญหาเนี่ยแล้วโปรเจกต์ที่คุณไปลงทุนไปซื้อเนี่ยก็ไม่มีตัวตน
อืม
ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าใครเป็นหัวหน้าโปรเจกต์ใครเป็นตัวแทนไม่มีคือ มันเหมือนกับเป็นการพนันด้วยซ้ำ
อื
นะครับ
ม
เพราะฉะนั้นถ้าจะลงทุนในในโลกของ DeFi หรือ Decentralized นะครับ
ครับ
ต้องระมัดระวังนะครับ Squid เหรียญ Squid Game Squid Game มันทำอะไร มันเป็นเหรียญที่ทำมาที่อ้างอิงจากซีรีส์
ครับ
ครับ มันเป็น meme coin มันไม่มีไม่ได้สร้างประโยชน์อะไรเลยนะครับ
อืม อืม
เพราะฉะนั้น
อืม
น่าจะรู้รู้ตั้งแต่ต้นแล้วว่า
อืม ว่ามันดูไม่น่าเชื่อถือ
ใช่ครับ คือเขาไม่มี business model ฮะคือ business model คือทำเหรียญที่ตามชื่อซีรีส์เองเพื่อเพื่อเล่นตาม
เออ ครับ อืม
hype นะครับ หลังที่มีเหตุการณ์ที่วิลสมิธที่ออสการ์นะครับ
ครับ
ก็มีคนทำเหรียญวิลสมิธ coin ขึ้นมา ใช่ขึ้นไปพันสองพันไม่รู้กี่เปอร์เซ็นต์เยอะแยะนะครับ
อ๋อ <chuckles> ครับ เออ
ก็ไม่มี fundamental ไม่มีอะไรเลยคือเล่นกระแสตลาดอ่ะพวกนี้ต้องระมัดระวังนะครับอันเนี้ยไม่ได้เกี่ยวกับ
อืม ครับ อืม
Zipmex เลยเพราะอยู่ในโลกของตรงนั้น แต่ Zipmex เราก็ให้ความรู้ให้ข้อมูลแล้วก็ educate นะครับ
อืม
ตลาดตลอดนะครับว่าระมัดระวังพวกนี้
อืม
ระวังเจอ rug pull ระวังถูกแฮ็กนะ เพราะพวกนี้ไม่เคยถูก
อืม
audit smart contract อะไรต่างๆนะครับ wallet คุณคุณคุณเขียน private key และเก็บไว้ปลอดภัยไหมอะไรต่างๆนะครับ
อืม
เราก็พยายาม educate ลูกค้าตลอด
อืม ทีนี้มาถามเรื่องของ Metaverse กันบ้างครับ โอ้ น่าจะถูกพูดถึงในช่วงปี สอง ปีนี้อย่างมากเลย เราได้มีการเห็นว่าทาง Zipmex ไปจัดอีเวนต์ใน Decentraland เกิดขึ้น เรามองเรื่องอนาคต Metaverse ยังไงกันบ้างครับ
คือในโลกของ centralized เราก็จะเห็นว่ามี
อืม
Facebook หรือ Meta ที่เขาจะทำตรงนี้ขึ้นมานะครับ ก็คือคุณไปเปิดบัญชีแล้วคุณมีข้อมูลทุกอย่างซึ่ง Mark Zuckerberg ก็รู้หมด แล้วคุณก็ไปใช้ชีวิตอยู่ใน
ครับ
Metaverse อันนั้นนะครับ แต่ในโลกของ Decentralized เนี่ยซึ่งทำมาก่อนแล้วทำก่อน
อืม
Meta นะครับ คือก็มีเรื่องของที่ เว็บ สาม ก็คือเว็บ สามจุดศูนย์
อืม
เว็บ สามจุดศูนย์ นะครับ คืออะไร เหมือนเว็บ สองจุดศูนย์ เนี่ย คุณมี username password มีข้อมูลอะไรต่างๆ เพื่อเพื่อ log in ข้อมูลแล้วคุณใช้ Facebook Social Media อะไรได้ แต่เว็บ สามจุดศูนย์ เนี่ยคุณมี wallet คุณไม่ใช่ส่งแค่ข้อมูลอะไรกันอย่างเดียวแล้ว คุณสามารถทำธุรกรรมกันได้ โอนเงินให้กันและกันซื้อของอะไรกัน
อืม
โดยแค่มีแค่ wallet นะครับ
ครับ
แล้ว wallet เนี้ยมัน decentralized เพราะใช้ blockchain นะครับและก็จะลิงก์เข้า
อืม
Metaverse Platform ซึ่งก็มีตอนนี้ก็มี
อืม
Sandbox นะครับ ตอนนี้ก็มี Decentraland นะครับ
อืม
เร็วๆนี้ก็จะมี Land Sale ของ Bored Ape ของลิงน่าเบื่อชื่อ The Other Side นะครับ
อืม ครับ
ก็จะเป็น Metaverse อย่างหนึงที่กำลังจะผุดโผล่ขึ้นมานะครับ
อืม
คนก็มี wallet นี้ซื้อ NFT อะไรต่างๆ แล้วก็เข้าไปใช้ชีวิตอยู่ใน Metaverse ได้นะครับ
อืม
ตอนนี้ครับมันยังเป็นมันมันเลย concept conceptual stage มาแล้วนะครับ มันอยู่ขั้นตอนที่เป็น test platform ในตลาดว่าเทคโนโลยีนี้มันสามารถไปไหนได้ Metaverse ครับใช้เวลาสักระยะหนึ่งเลย
อืม
ผมว่า ห้า ปีอย่างต่ำเพื่อที่จะเห็นแบบ Metaverse เนี่ยน่าสนใจนะครับ
อืม
อย่างเราเห็นคนเล่นเกม Fortnite มา มีนักร้อง Ariana Grande Post Malone Travis Scott เข้าไปร้องเพลงอะไรต่างๆนะครับแล้วนักเล่นเกมก็เข้าไปดูเป็นหมื่นคนครับแต่
อืม อืม
Fortnite เป็น Metaverse ที่แบบ centralized ที่มาจากเกม เราก็จะเริ่มเห็นตรงนี้มากขึ้นนะครับ ผมว่าตลาด Metaverse ครับน่าจะมาภายใน สามถึงห้า ปีข้างหน้า
อืม
เราเริ่มเห็นฮาร์ดแวร์ที่ดีขึ้นนะครับคนเราตอนนี้ใครใส่ วี อาร์ Goggle ก็น่าจะมึนหัวอยู่
ครับ
นะแล้วก็จะเห็นเทคโนโลยีตรงนี้ดีขึ้นพัฒนาขึ้นซอฟต์แวร์กราฟิกต่างๆ
อืม
ก็จะเริ่มดีขึ้น
อืม
Ecosystem Infrastructure ก็จะดีขึ้น
อืม
นะครับถ้าถูกขโมยฉ้อโกง ถูกบูลลี่ใน Metaverse ก็
อืม
จะมีคนเข้ามากำกับดูแล อาจจะมีตำรวจ Metaverse เกิดขึ้นก็ได้
อื ม โอ้
อันเนี้ยมันยังไม่มีตรงนี้แต่ในอนาคตมีแน่ๆ
ครับ
นะครับแต่ก่อนที่ Metaverse จะมาเนี่ย NFT เนี่ยมาแน่ๆและมาแล้วนะครับ
เออ
NFT เนี่ยครับเป็นการสร้าง Digital Identity
อืม
ของเว็บ สามจุดศูนย์ คุณชอบ งานศิลปะแบบไหนที่อยากให้คุณให้ให้แบบแสดงความเป็นตัวตนของคุณนะครับ ไม่ต้องมีคนรู้ก็ได้ว่าชีวิตจริงเนี่ยคุณเป็นใคร
อืม
นะครับคุณอาจจะเป็นนายกก็ได้ นะฮะแต่ว่าเว็บ
<laughs>
สามจุดศูนย์คุณอาจจะเป็นแบบโอ้ยเกมเมอร์ดีเจใช่ไหมครับเราก็ไม่มีแล้วคุณมี
ครับ เออ ครับ
NFT ที่คุณชอบ
อืม
นะครับแล้วก็ NFT เนี้ยก็จะอยู่ในโลก Metaverse ได้นะครับ
อืม
เราเริ่มเห็นบริษัททั่วโลกที่อยู่ในโลกของเว็บ สองจุดศูนย์นะครับที่อยากเข้าเว็บ สามจุดศูนย์ มาก ๆ เลย หลายแบรนด์ Nike Adidas Louis Vuitton นะครับ
อื ม
Puma กำลังอยากจะจับมือกับเรื่องของ NFT Metaverse ที่จะเข้ามาสู่ตรงนี้นะครับเพราะว่าเรื่องของแฟชั่นเรื่องไลฟ์สไตล์นะครับ
อืม อืม
พอมันมีเรื่องของ experience เข้ามาเนี่ยมันมันมันสร้าง
อืม
แบบ customer loyalty มากขึ้น
อารมณ์ร่วมด้วย
มันใช่ มันสร้าง emotional marketing อารมณ์ร่วมด้วยมากขึ้นนะครับ
อืม อืม อืม
เราเห็นแน่นอนครับว่าบริษัทที่อยู่ในเว็บ สองจุดศูนย์ หรือแบบบริษัทดั้งเดิมนะครับ
อืม
ที่เป็น branding lifestyle เกม เพลง หนังอะไรต่างๆนะครับ จะเริ่มเข้ามาสู่เว็บ สามจุดศูนย์ มากขึ้น
อืม
ผมเชื่อว่าตลาด NFT นะครับ ก็ยังไงก็จะเติบโตนะครับอีกต่อไป
อืม อืม
นะครับ
ทีนี้คุณแบงค์พูดถึง NFT แล้วเลยอยากลองชวนคุยครับ เราเห็นว่า Bored Ape Yacht Club เนี่ยโหโด่งดังไปทั่วโลก แล้วคนดังๆทั่วโลกเนี่ยก็มีการซื้อจับจองเหมือนเป็นการบ่งบอกตัวตนว่า ฉันเป็นของสะสมที่มีมูลค่า ทีนี้ถ้าเป็นคนไทยล่ะครับ ศิลปินไทยอนาคตจะสามารถสร้างงานระดับโลกได้ไหมครับ ที่จะมีผู้คนให้ความสนใจรวมถึงมูลค่าที่มันจะไปสูงถึงขนาดที่ Bored Ape ทำไว้
Bored Ape เนี่ยครับทำโดย Yuga Labs นะครับ
อืม
Yuga Labs เนี่ยตอนนี้ถ้าพูดถึงมูลค่าของของทั้ง Ecosystem ของ Bored Ape หมดเลย มี Bored Ape Yacht Club Mutant Ape มีตัวมีน้องหมามี
ครับ
Kennel Club มีเหรียญ
อืม
Ape Coin
อืม อืม
และกำลังจะทำ Land Sale Other Side เหมือน Sandbox เหมือน
อื
NFT World อะไรต่างๆนะครับทั้งหมดเนี่ยครับมูลค่านะครับอยู่ประมาณ
ม
หก เจ็ด billion ยู เอสดอลลาร์
โห
หกเจ็ด billion ยู
สุดยอด
เอส ดอลลาร์เนี่ยครับประมาณสัก สองแสนล้านบาท let's say
ครับ
เขาเป็นการสร้างทรัพย์สินทางปัญญา
อืม
ไอ พี สร้าง branding ขึ้นมา โดยจากรูปลิงตรงนี้ ซึ่ง ประมาณสัก สองสามวันที่เราเป็นเป็นวันครบรอบปีของ Bored Ape ที่ launch มานะครับ
ครับ
ตอนนั้นอยู่ สองร้อยห้าสิบ ดอลลาร์
อืม
ก็ประมาณสักแปดพัน บาทนะครับ ตอนนี้ Bored Ape อยู่ประมาณ สิบ ล้านบาทแล้ว
ครับ
<laughs> ต่อตัวหนึ่งนะครับ
เออ
แต่มันเป็นการสร้าง แบรนด์ loyalty และ engagement ให้กับนักลงทุนจริงๆ
อืม อืม
มันก็ยังเป็น investment แต่มันมีจำนวนจำกัด มีอยู่แค่
อืม
หมื่น Bored Ape
ครับ
คนที่ลงทุนก็จะได้ได้ตัว Mutant มาได้นู่นได้นี่มาอะไรต่างๆ ถ้าคนไทยอยากจะทำ
อืม
นะครับ มันมีอยู่ สองสาม อย่างที่ต้องต้องคิดดูอยู่นะครับ หนึ่ง คือต้องมีงานศิลปะมี artwork ที่ดี
อืม
นะครับ community ทั่วโลกนะครับเขาดูอยู่นะครับ
อืม
งาน artwork เนี่ยที่ดีไม่มีการตำหนินู่นนี่อะไรต่างๆนะครับ มันก็มีงานงานอื่น NFT Hate Prime ที่ออกมาแล้วคนเห็นมีจุดตำหนิต่างๆ เขาไม่ซื้อเลย
อืม อื
ก็ราคาก็ลดลงไปเลยนะครับ
ม
เพราะงั้นงานอ่าน artwork เนี่ยสำคัญ ความแตกต่างของแต่ละ NFT ต้องไม่เหมือนกัน เพราะแต่ละคนก็ไม่อยากเหมือน
อืม
NFT ของคนนี้
มีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวอืม
ถูกต้องนะครับเขาเขาอยากมีเป็น access มีการเข้าถึงอาจจะเป็น
อืม
หมื่น NFT ใน collection นี้หรือ ห้าพัน แรงต่าง เขาอยากเป็นหนึ่งในส่วนนั้นที่ไม่เหมือนคนอื่น
อืม
เป็น identity ของเขานะครับ แล้วก็ต้องมี utility ทำอะไรได้ ถือ NFT เนี้ยมีอะไรได้
อืม
ฉันมี access
เอาไปต่อยอดอะไรได้อืม
ใช่ฉันมี access ถึงข้อมูลได้นะครับเวลามีจัดอีเวนต์คอนเสิร์ตฉันเข้าได้
อืม อืม
คุณเวลาคุณ partner กับ
อืม
Nike Adidas คุณส่ง merchandise มาให้มาให้ฉันนะครับต่างๆนานา ผมเองอะส่วนตัวเนี่ย ผมมี identity web สามจุดศูนย์
ครับ
นะครับ ซึ่งซึ่งก็ไม่มีใครรู้ว่าเป็นผม
เออ
นะครับ ไม่มีใครรู้ว่าเนี่ยคือดรเอกลาภนะฮะ
ครับ
จริงๆในดรก็ไม่มีใครรู้ด้วยซ้ำว่าอันเนี้ยเว็บ สามจุดศูนย์เนี่ยเป็นของดรเอกลาภและ vice versa คือมันผมแยก
ครับ
identity สองอันไปเลย
อะฮะ
นะครับ ซึ่งใน NFT community เนี่ยเขาก็มีคนรู้จักผมเยอะ
ครับ
นะครับ เพราะว่าผมก็ลงทุนใน NFT Bored Ape Azuki นะครับ
ครับ
เพิ่ง Moonbirds ที่เพิ่ง
อืม
โด่งดังขึ้นมาอะไรต่างๆนะครับ มันเป็นโลกอีกโลกหนึ่งเลย
อืม
นะครับ ที่มัน decentralized แล้วก็
อืม
มีเรื่องของ ไอ พี branding ต่างๆ ผมว่าธุรกิจไทยเนี่ยทำได้ และไม่ต้องบอกด้วยซ้ำว่าเป็นคนไทยทำ
อืม อื
มันทำให้มันเป็นเว็บ
ม
สามจุดศูนย์ นะครับทำไมต้องทำไมต้องรู้ว่า
จริง ไม่ต้องบอกด้วยว่าเราเป็นใครอะ
ถูกต้องครับนะครับ
เออ
หลายโปรเจกต์ lead นะครับ ไม่รู้ด้วยซ้ำนะครับว่าเป็นใคร แต่ว่า
โอ้โฮ เห็นภาพเลย
artwork เขาดี utility เขาดี community เขาดี
อืม อืม อืม
ต่างๆนะครับ มันเป็น community ของเว็บ สามจุดศูนย์ ที่ใช้ชีวิตอยู่บนอินเทอร์เน็ต
อ
อยู่บน Twitter อยู่บน
ืม
Discord นะครับ คนไทยสามารถทำได้ ไม่ต้องบอกด้วยซ้ำว่าเป็นคนไทย
ผมเห็นด้วยเลยครับ
ขอให้งานศิลปะ utility และ branding partnership เขาเนี่ยครับ
อืม องค์ประกอบมันดีอย่างที่คุณแบงค์บอกอืม
ประสบความสำเร็จถูกต้องและคุณ raise fund ได้อย่างง่ายดายร้อยล้าน
อืม ครับ
สองร้อย ล้านบาทนะครับคือไม่ได้ยากเลย
อืม โอ้โฮ
นะครับ
เห็นภาพมาก ๆ เลยครับ
ครับ
สุดท้ายนี้ให้คุณแบงค์ฝากถึงคุณผู้ชมหน่อยครับ ที่สนใจบางคนอาจจะยังไม่เคยลงทุนด้านของการซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัล หรือว่ามีคนที่สนใจใน Zipmex มีอะไรอยากจะฝากถึงพวกเขาไหมครับ
การลงทุนเนี่ยครับมันมีเรื่องของ risk reward มีความเสี่ยงแล้วก็ผลตอบแทนนะครับทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตนะครับคุณไม่ออกกำลังกายความเสี่ยงที่คุณจะ
อืม
แบบสุขภาพร่างกายไม่ดีก็ก็เพิ่มขึ้นนะครับ
ครับ
คุณลงทุนใน ในทองมันก็อาจจะหล่นหล่นก็ได้ที่ดินมันก็อาจจะลดลงก็ได้ใครจะไปรู้นะครับเพราะฉะนั้นการทุกการลงทุนทุกสิ่งทุกอย่างครับมีความเสี่ยงหมดต้องศึกษานะครับ
อืม
ถ้าไม่ศึกษาเนี่ยครับก็จะเสียเปรียบนะครับ
อืม
ศึกษาไม่ใช่แค่เรื่องของ Ecosystem Blockchain เหรียญอะไรต่างๆดูเรื่องของเศรษฐกิจเชิงมหภาคด้วยว่าตอนนี้ เศรษฐกิจโลกเป็นอะไรยังไงนะครับต้องดูนะครับ แต่อย่างน้อยถ้าเริ่มสักนิดหนึ่งคุณมีอยู่หมื่นหมื่นบาท สองหมื่น บาทคุณลงทุนสองร้อยร้อยหนึ่ง
อืม
เพื่อ ลองดูก่อนว่าเป็นยังไงก็ได้เปิดบัญชีไว้ก่อน
อืม
ลองลงทุนดูสักนิดหนึ่งเพื่อ มี ส่วนได้ส่วนเสีย
แล้วก็เป็นเหมือนการฝึกฝนการออมด้วย
ถูกต้องครับพอพอพอเข้ามาเริ่มลงทุนนิดหนึ่งมันมันจะเริ่มใส่ใจ
อืม
โดยปริยายคุณก็จะเริ่มหาข้อมูลพอคุณเริ่มหาข้อมูลด้วยเดี๋ยว
อืม
Facebook มันก็ยิง
ยิง ad เราเอง
ข้อมูลอิง ad มาอีกว่าโอเคนะคุณก็โอเคอ่านมากขึ้นเพื่อสร้างความรู้คลังข้อมูลนะครับที่ที่มีให้มากขึ้นและพอเริ่มมีความมั่นใจในตรงนี้มากขึ้นก็สามารถลงทุนได้มากขึ้นได้
<laughs> อืม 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 อืม
แต่ เทปทิ้งท้ายนะครับการลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัลเป็นการลงทุนในสินทรัพย์อนาคต
อืม
เทคโนโลยีนะครับแล้วก็เว็บ สามจุดศูนย์ เนี่ยและ Metaverse เนี่ยมันมาแน่ๆนะครับ
อืม
จะเริ่มหรือไม่จะเริ่มก่อนคนอื่นนะครับแต่มันก็ได้เปรียบมากกว่านะครับ
อืม
ผมแนะนำตลอดว่าถ้าใครได้กำไรมาส่วนหนึ่งแล้วจากการลงทุนเนี่ยคุณถอนทุนออกหมดเลย ครับอย่างน้อยคุณไม่ขาดทุน
อืม ครับ
มันเป็นแค่กำไรที่เหลือและคุณก็เทรดที่กำไรเนี่ยไปต่อได้
อืม
นี่ก็คือ นักลงทุนที่จะประสบความสำเร็จนะครับ
อืม
และเพื่อนที่สำคัญที่สุดของการลงทุนนะครับมีอยู่สองคน
อืม อืม
ความรู้นะครับนะแล้วก็ข้อมูลที่มีอยู่สองคือเวลา นะครับ
อืม
ถ้าคุณคิดว่าจะลงทุนและอาทิตย์หน้าเนี่ยรวยเนี่ยคุณไม่ได้ลงทุนแล้วคุณเก็งกำไรคุณพนันมากกว่า
ครับ
ไปซื้อหวยเถอะ นะครับมันไม่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าลงทุนเนี่ยต้องใช้เวลาศึกษาแล้วก็ให้เวลามันเติบโตและงอกเงยมากขึ้น
<laughs> เออ อืม โอ้
ครับ
ทิ้งท้ายได้ดีมากครับ วันนี้ขอบคุณคุณแบงค์มากครับที่มาร่วมพูดคุยและให้ข้อมูลความรู้มากขึ้น ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ